ครับ สวัสดีครับ ผมอาหยีนะครับผม วันนี้ผมก็ว่าจะมาพูดถึงเรื่อง วิธีเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ นีโอแฮร์ ให้ได้ของแท้ 100% นั้น เราควร จะเลือกซื้ออย่างไรนะครับผม ก็เป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วครับว่าตอนนี้ ผลิตภัณฑ์ นีโอแฮร์ เนี่ย ได้รับความนิยม มากจนเดี๋ยวนี้ผลิตแทบไม่ทันนะครับผม เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่แบบว่าใช้แล้วทำให้เส้นผมนั้นเกิดขึ้นมาได้จริงเหมือนกับที่ผมเนี่ยใช้แล้วเส้นผมมันก็เกิดขึ้นมาจริงๆนะครับผม และคราวนี้ <coughs> แล้วเราจะมีวิธีเลือกซื้ออย่างไรนะครับผม เพราะเดี๋ยวนี้มันมีของปลอมออกมาระบาดครับผม แล้วก็มีคนไปร้องเรียนในกลุ่มไลน์ของบริษัทกินเวลนะครับผมว่าใช้แล้วผมร่วงหนักมากใช้แล้วผมร่วง ทำไงดีอะไรประมาณนี้ครับผม เพราะว่ากลุ่ม ลูกค้าเหล่านั้นนี่เขาเห็นว่ามันเป็นของถูกใครๆก็ชอบครับของถูกไม่มีใครชอบของแพงหรอกครับผม พอเขาเห็นว่าของถูกเขาก็ซื้อมาใช้พอใช้แล้วแทนที่มันจะได้ผลกลับมันทำให้ผมร่วงหนักกว่าเก่าอีกครับผมกลับกลายเป็นปัญหาบางคนก็บอกว่า เอาผิดกับพวกนี้ได้ไหมทำไมไม่ฟ้องร้อง เราจะไปฟ้องร้องกับใครล่ะครับผมก็ในเมื่อพวกนี้มันไม่มีตัวตนนะครับผมเขาทำสินค้าออกมา ของปลอมเนี่ยเขาไม่กล้าแสดงตัวตนหรอกครับถึงไปฟ้องได้มันก็ผิดพวกนี้ไม่ได้ครับผมแต่เราควรจะมีวิธีเลือกซื้อที่อย่างแบบว่า <coughs> ให้มั่นใจ 100% นะครับผมว่าสินค้าที่เราใช้นั้นคือของแท้ 100% ก็วิธีหลักการง่ายๆนะครับผม 1 ก่อนที่เราจะเลือกซื้อสินค้า นีโอแฮร์ กับใครนะครับผม ให้เราเนี่ย สอบถามเขาก่อนครับว่าเขาเนี่ยเป็นสมาชิกของบริษัทกินเวล หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสมาชิกของบริษัทกินเวล แล้วก็ต้องถามด้วยว่ารหัสของคุณคืออะไรชื่อจริงของคุณคืออะไรส่วนตัวผมเนี่ยชื่อจริงชื่อนายธนวัฒน์จิตโยธานะครับผมรหัสสมาชิกกินเวลผมก็คือ9027997นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับ9027997นี่คือรหัสสมาชิกของผมนะครับ <coughs> หลังจากที่เราสอบถาม รหัสและชื่อจริงเขาแล้วใช่ไหมครับผม อย่างที่สอง เราถามเขาเลยครับว่า น้ำยานีโอแฮร์เนี่ยคุณเอามาจากศูนย์กินเวลสาขาไหนเพราะว่าถ้าเป็นของแท้เนี่ยเราจะต้อง ได้สินค้ามาจากศูนย์นะครับผม ไม่ใช่ว่าเราได้มาจากที่อื่นครับของแท้ทุกขวดเนี่ยจะต้องออกมาจากศูนย์นะครับผม เพราะว่าศูนย์เขาเป็น ของส่งโดยตรงจากทางบริษัทแม่คือบริษัทใหญ่นะครับผม โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมจะสั่งกับศูนย์นีโอ ศูนย์กินเวลที่ขอนแก่นนะครับผม ศูนย์กินเวลที่ขอนแก่นแต่บางครั้งศูนย์ไม่มีของผมก็ต้องไปเอาที่อื่นก็มีครับผมแต่ส่วนมาก ก็รับสินค้ามาจากศูนย์กินเวลที่ขอนแก่นนะครับผม ซึ่งผมก็เคยได้ไปเยี่ยมชมศูนย์กินเวลที่ขอนแก่นแล้ว บางท่านก็อาจจะเคยได้ดูคลิปนั้นไปแล้วนะครับผมว่าผมไปเยี่ยมชมมาและสินค้าก็ออกมาจากนั้นแล้วครับ <coughs> แล้วคราวนี้หลังจากที่เราถามรหัสถามชื่อ รู้ที่ไปที่มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้มั่นใจได้ว่าสินค้าที่เราใช้นั้นเป็นของแท้ 100% แต่ถ้าเกิดว่า เราไปถาม พวกที่ไม่อยากบอกเนี่ยเขามีเหตุผลอะไรล่ะครับทำไมเขาถึงไม่อยากบอกเราว่าเขารับมาจากศูนย์ไหนรหัสสมาชิกเขาคืออะไร เวลาคนเราทำธุรกิจเนี่ย เราก็ต้องบริสุทธิ์ใจและโปร่งใสใช่ไหมครับผมว่าโอเค คุณอยากรู้อะไรผมบอกคุณได้หมด คุณอยากรู้รหัส คุณอยากรู้ชื่อ คุณอยากรู้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นส่งมาจากไหนที่ไปที่มามีอย่างไร เพราะว่าเวลาพวกผมเอาสินค้าออกมาจากศูนย์เนี่ยพวกผมก็จะมีบิลนะครับผม มีบิลสั่งของนะครับว่าสั่งมาจากศูนย์นี้นะอะไรอย่างเงี้ย จึงให้มั่นใจได้ว่าถ้าซื้อกับตัวแทนของบริษัทกินเวลนั้น กับรู้ที่ไปที่มาของสินค้านั้น รับรองว่าผู้บริโภคนั้น ได้ของแท้แน่นอนนะครับผม ก็ให้สบายใจได้ครับ แต่ส่วนที่ว่าเราไปซื้อตามเว็บตามอะไรพวกเนี้ย ของราคามันอาจจะว่าทำไมราคามันถูกจัง ทำไมราคามันต่างกันจัง อันนี้ก็ต้องวิเคราะห์และคิดพิจารณาดีๆนะครับว่าเขา ขายถูก เขาทำได้อย่างไรนะครับผม ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ราคาที่ ต่ำกว่ามากๆ เขาถึงจะขายได้ใช่ไหมครับ อย่างราคาทั่วๆไปเนี่ยก็คือราคา 660 บาทนะครับ นี่คือราคาขายตามท้องตลาดนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะได้ราคาลด คุณก็สมัครเป็นสมาชิกของบริษัทกินเวล คุณก็จะได้ราคาสมาชิกก็จะลดลงไป 25% 25% ของ 660 บาทนะครับ ก็จะได้ใช้ราคาถูกลงครับผมแถมมั่นใจด้วยครับว่าเป็นของแท้แน่นอนครับ พูดตามตรงนะครับ จะถูกจะแพงเนี่ย ขออย่างเดียวครับ ใช้แล้วให้ผมเนี่ยมันเกิดเถอะนี่คือสำคัญเลยนะผมใจความว่าทำไมเราต้องใช้น้ำยานีโอแฮร์ครับ ถ้าเกิดว่าใช้ของถูกแล้วมันเกิดโอเคไม่ว่ากัน แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ของถูกแล้วมันไม่เกิดแถมทำให้ผมเราร่วงมากกว่าเก่าเนี่ย คนซื้อจะรู้ผู้ที่เอาไปใช้เนี่ย จะชีช้ำไหมครับแทนที่เราจะเสียเงินซื้อของแท้ แล้วเราใช้แล้วเห็นผลอย่างเงี้ย อย่างเหมือนที่ผมใช้ของแท้เนี่ยผมใช้แล้วก็เห็นผลเห็นไหมครับ เนี่ยก็มีผมเกิด กับที่ว่าเราซื้อในราคาแบบสมาชิกอย่างเงี้ยหรือราคาตามท้องตลาด แต่เรามั่นใจว่าเป็นของแท้อย่างเงี้ยเราก็แบบว่าจะได้แบบ เราใช้แล้วเราจะได้รู้ไงครับว่าใช้แล้วเราได้ผลกับเราจริงหรือเปล่า เพราะว่าเราใช้สินค้าของแท้ อะไรประมาณนี้ครับผม ก็มีวิธีแนะนำประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราพบกันใหม่ครับอายีสวัสดีครับ